ครับวันนี้พาเด็กๆมา เก็บมะม่วงนะครับผมมันดกเหลือเกินนะครับผมดูฮะ ไม่รู้ดกจริงๆโอ้โห ดูนะครับแต่ละต้นนะ ดกนะครับดูนะฮะ นะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บกัน เก็บได้กี่ลูกแล้วลูก นะครับมันดกครับ ดกแล้วลูกใหญ่นะ3 ลูกโล2 ลูกโลเลย
ได้หลาย
มาได้ยัง
พ่อหนูได้หลายลูก
ไหน
พ่ออย่าไปเก็บอันเล็กๆแบบเนี้ย
ไหนไอ้ไม้ได้ไหม
ได้แล้ว
ได้แล้วโอ้โห
ได้เยอะเลย
ไอ้ไม้ก็ได้แล้ว ไหนไอ้เหอ โอ้ยเก็บก็ได้แล้ว ไหนเก็บมา
เด็ด
นี่เอาลูกใหญ่ๆนี่
นี่ดูใหญ่ๆนะ
ถือได้ไหม โอ้ยไม้ได้แล้วด้วย ไปดิ เอาเด็ดเอาใส่ถุงแบกไปไหม
ได้
ได้นะ ได้นะ อ่ะ
นี่
โอ้โหมันแบกได้ด้วย โอ้โหไอ้ไม้ได้แล้วไปเอาต้นไหนต่อไม้
เอาต้นสี
นี่
เอาต้นสีม่วง
นี่ไง เอาต้นนี้ไหมกูไม่รู้จะเอาต้นไหนมันเยอะ
เอาต้นสีม่วง
เอาเลยน้องไม้เก็บเลย เอา เดี๋ยวเลยเอาเก็บนี่ เดี๋ยวเอาเก็บนี่มันเยอะ มันดกอ่ะ เริ่มแก่แล้ว แบกไหวไหมเนี่ย ไหวไหม เอาไปรถก่อนไป มาเอาไปเทรถก่อนเร็วไป มาเอาไปเทรถก่อน แบกไหวไหมเนี่ย น้องไม้มาเอาเทรถเร็ว เอาแบกมา มาแล้วถือ <laughs> เอา หนักไหมไปรถ มา มันดกอะครับนี่ครับพี่น้อง ดกจริงๆนะมะม่วงผมดูฮะทุกต้น อะไรขนาดนี้นี่ ต้นใกล้รถก็ดกเหลือเกิน นี่ฮะ มีแต่ลูกน้องไม้เอามาเลยรถก่อนเร็ว ไหวไหมเนี่ย ถือไหวไหม มา เอ๊ะ
เอาถุงเอาถุงอ่ะ
โอ้ เอาถุง ครับก็ พ่อจะเอาถุงให้เอา ไปเก็บต่อ ไปเราไปเก็บต่อเร็ว โอ้มะม่วงอะไรเนี่ยมันดกจริงๆแบบเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่ยาไม่ พูดง่ายว่าไม่ต้องทำอะไรเลยสูตรผม ถ้ายิ่งดูแลรักษามันดีๆนะมันไม่ค่อยดกพอเราไม่รักษาดูดิ ปล่อยทิ้งปล่อยขว้างปล่อยอะไรไปเลยมันก็โอ้โหดกเกินคาด แต่ถ้าเราแบบยังไง อะไรก็ช่างถ้ามันดูแลดีๆพวกพุ่งออกมามันมักจะไม่ค่อยรอดเลยปล่อยเลยอยากตายก็ตาย ถ้ารอดก็เอา อย่างเงี้ยดูดิ ผลปรากฏว่าเขาถามว่าสมเกียรติครับใช้สูตรอะไรยาอะไรเนี่ยผมบอกเลย ยาอยู่ก็กินไม่ได้อยู่ก็ไม่ต้องกินไม่ต้องไปสนใจมัน ตายก็ทิ้งประมาณนี้ครับ แม่งดกเลย ผมเคยประคบประหงมมันมาไม่ออกลูกไม่อะไร สักอย่างพอแบบว่ามึงอยากจะตายก็ตาย รอดก็เอาตอนไหนตายก็ฟันทิ้งกลับดกกลับเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหม อะไรก็ช่างครับเหมือนกับสัตว์เลี้ยงเหมือนกันอะถ้าเราประคบประหงมดูแลดีๆนั่นตาย ที่ทิ้งขว้างๆนี่มันเอาตัวรอดของมันเองอะดูนี่ นะครับ วันนี้เราก็เก็บมะม่วงในสวนนะครับผมคลิปนี้ก็ต้องสวัสดีครับ